โชว์หน่อยครับ
ปกติหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะเตะขาตามหา
อ่า
เราก็ Hello MG มันจะค่อนข้างสลวน เปิดซันรูฟก็จะเป็นอัตโนมัติขึ้นมาเลย
นี่
แล้วก็เปิดซันรูฟให้เราเลย
เป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้ว
ตอนนี้เป็นคนใช้รถ MG นะครับ ประสบการณ์ใช้ก็ประมาณ2เกือบ3ปีแล้ว เป็นตัว ZS ตัวท็อปเนาะ
อันนี้ตัวท็อปเลย
ใช่ครับ
สีแดงโรงงานนะฮะ
ใช่ เป็นสี standard ของเป็นสีตัวที่เขาโปรโมทเลย
เป็น
แนะนำเลย
เรือธงเลยแหละสีเนี้ย
ใช่ครับ
MG โอเค
ครับยางตัวนี้ที่ใช้เป็นยางขอบ 17 นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปจะ 17 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาหรือว่าตัวรองท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 16 แต่ถามว่าใช้โอเคไหมต่างกันบ้างไหมอันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่าต่างกันไม่มาก แต่ราคาต่างกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้
อันนี้เป็นขอบ อันนี้มันคือขอบ17ล้อด้วยยาง Pirelli
ใช่ครับ ครับผม
ขอบ17เราจะมีกระด้างนิดนึง
มี
นิดนึง
รถคือไม่ได้เก็บเสียงมากขนาดนั้นไม่เชิงว่าเป็นรถเก๋งเพราะเสียงภายนอกจะเข้า
ก็คือจะได้อารมณ์สปอร์ตอยู่
ใช่
ได้สปอร์ตก็คือดิสเบรกก็คือเป็น4ล้อเลย MG
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ดิสเบรกที่เป็น4ล้อเลย อันนี้พามาดูด้านหลังหน่อยครับนัท
ครับผม
อันนี้เนี่ยสงสัยเลยเนี่ย
ฝากระโปรงจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวามือนะครับ
เปิดยังไงครับนัทโชว์หน่อยครับ
ปกติหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะเตะขาตามหาเป็นไฟฟ้า
เพราะว่าฟีเจอร์ตอนนี้คือเขาฮิตกันแบบเตะ
ใช่ครับอันนี้ก็เพิ่มได้แต่ก็ต้องไปเพิ่มเองเพิ่มเงินไปอีกอันนี้ก็ไม่ได้ทำเป็นเปิดปกติครับจะเปิดตรงสัญลักษณ์โลโก้ MG เลยครับแล้วก็ดึงขึ้นมา
จะขึ้นมาได้เลย อ๋อฝากระโปรงก็ไม่ได้หนักเนาะ
ไม่หนักเป็นโช้คลมช่วยครับ
ไม่ อ๋อ
ส่วน
อันนี้ก็เป็นม่านบังสัมภาระเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ
ใช่อันนี้ก็คือยกเข้ายกออกได้ครับ ส่วนล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างด้านล่างก็คือจะมีกระบะอันนี้เข้ามาแล้วก็ล้อจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยครับใต้นี้ก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวก็ว่าได้
อ๋อ อันนี้คือเป็นยางอะไหล่อยู่ไม่ใช่ชุดปะ
มีชุดปะอยู่ในยางด้วยครับเป็นเซ็ตบล็อกเลยสามารถยกออกดูได้
อ๋อ ครับ อืม
แต่ข้อเสียของอันนี้ก็คือว่าจะมีไฟแค่ตรงนี้ดวงเดียวทำให้กลางคืนเราจะมองไม่ค่อยเห็นครับ
อืม อืมอืม อ๋อนิดนึงนิดนึงนิดนึงตอนคืนเนาะ
ใช่ปัญหาของ MG
ได้ได้
ที่สัมผัสมาที่เจอมานะครับ
กว้างขวางใช้ได้
ว่าใช้ได้เลยของได้เยอะอยู่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับผม
เนาะ
เราเข้ามาข้างในรถของนัดแล้วนะฮะตัวนี้ MG แล้วในส่วนของแรกเนี่ยส่วนแรกเนี่ยพวงมาลัยนะฮะมีอะไรบ้างครับผม
ใช่ พวงมาลัยก็ค่อนข้างมีอ c เซสซอรี่ให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีทั้งเร่งเสียงเบาเสียงสะดวกดีครับรวมถึงรับโทรศัพท์ด้วย
ครับ อืม
แล้วก็มีการสั่งการด้วยเสียงโดยการที่กดตุ่มนี้หรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาอะไรก็จะมีตุ่มโทรฉุกเฉิน
อืม โทรฉุกเฉิน
ใช่ครับที่เหลือก็ฝั่งนี้จะเป็นด้านของการ
ครับ
control หน้าปัดที่โชว์ใน รถนะครับว่า
รายละเอียดของตัวรถครับผม
จะมีอะไรบ้างถ้าเกิดเราอยากรู้น้ำมันเราก็สามารถปรับได้น้ำมันเอ่ย
อืม อืม
ตั้งค่าต่าง
ค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันของรถ
ๆใช่
มีบอกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
จะอยู่ที่9กิโล 9.4 ครับอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีบอก
อ่าอ่า อ่า ใช่
9หรือ24
ครับผมและอันเนี้ยคือไฮไลท์ของคันนี้ต้องบอกก่อนว่าสั่งการด้วยเสียง
ใช่สั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทย
อ่า อ่า sample หน่อย
เราก็ Hello MG มันจะค่อนข้างสลวนถ้าเกิดมันไม่พูดกับเราเราก็ต้องกดกระตุ้นเขาหน่อยครับ
ครับผมเชิญเลย
แล้วก็อย่างนี้คันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเนาะก็จะมีสรุปเราก็สามารถสั่งให้เขาเปิดสรุปได้ ด้วยการพูดว่า เปิดสรุป เขาก็จะเป็นอัตโนมัติขึ้นมาเลยแล้วก็เปิดสรุปให้เราเลย
นี่ เป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้วถือว่า option แน่นเนาะ
ปิดสรุป ปิดสรุป เขาก็จะ
อืม
ปิดให้เราอัตโนมัติ
อืมอืม
อันนี้จะเห็นได้เลยว่าการที่มีรถซันรูฟค่อนข้างใหญ่ที่เป็น SUV เนี่ยข้อเสียจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะไม่มีไฟตรงกลางรถให้เรา
อืมไฟเพดาน
ช่วงกลางคืน ใช่ครับแต่ไฟเขาจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับจะ
อืมต้องหัวเก๋ง
เปิด ได้ปิดได้อะไรเงี้ยส่วนด้านนี้จะเป็นเรื่องของการ
อืม
control sunroof เหมือนกันครับมีทั้งข้างอันนี้จะเป็นม่านนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระจกที่จะเปิดซันรูฟนะครับ
อืม
เราสามารถบิดปิดเปิดได้ครับ
เอาผมเห็นรถยุโรปบางคันเราชอบกระดก สามารถทำได้ไหมฮะ
กระจก
กระดกนิดนึงแบบโชว์ที่มีซันรูฟอย่างเงี้ย
ประมาณนี้อ่ะ
ประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
ก็จะประมาณนี้รับลมนิดนึงถ้าเกิด
ได้ได้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าแบบรถที่มีซันรูฟอะจริงๆแล้วอะค่อนข้างร้อนคือไม่ได้เกี่ยวกับ
ใช่
MG นะคืออาจจะเป็นทุกแบรนด์ ข้อเสียรถซันรูฟอาจจะร้อนเพราะบ้านเราอาจจะร้อนนิดนึง
ใช่ครับ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือติดฟิล์มให้หนาเท่าที่จะหนาได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีม่านเสริมเข้ามาตรงนี้
ใช่ แต่จากประสบการณ์นะคือต้องหมั่นเปิดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวยางซันรูฟมันตาย
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าตายเนี่ยมันก็จะเรื่องใหญ่
หลังคารั่วอะไรอย่างเงี้ยปัญหาจะตามมาค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงอาจจะเข้ามานิดนึง อันนี้ที่สังเกตก็คือมี cruise control
ใช่ครับพวงมาลัย
เวลาขับต่างจังหวัด
สามารถล็อกได้ล็อกความเร็วได้
ล็อกความเร็วได้ก็คือ
ตั้งแต่40กิโลเมตรขึ้นไป40 หรือ60เนี่ยแหละครับไม่แน่ใจ
จนถึง อืม
ได้ขึ้นไปเลยครับ
ขึ้นไปเลยใช่ไหมก็คือในการปลด
ใช่ครับ
cruise control ก็คือแตะเบรก
แต่เบรกครับนิดนึง
อืม นิดนึงแล้วที่ทราบมาคือพวงมาลัยตัวนี้คือสามารถปรับหนืดได้
ใช่ครับ
ก็คือสามระดับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับก็
อืมก็คืออาจจะแบบว่าcomfort sport
ใช่
อะไรแบบนี้นะอืม
เราอยู่ที่ว่าเราอยากขับประมาณไหนถ้าเกิดขึ้นเนินเราก็ปรับมาเป็นเกียร์สปอร์ตเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่นในระดับไหน
ประมาณไหน อืม
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องเกียร์เนี่ยที่ทราบมาคือมันเกียร์4 speed
ครับผม
อันนี้ก็คือ shift เป็นแบบ paddle shift ได้ก็คือตบ
ใช่ตบ
สามารถเพิ่มอารมณ์สปอร์ตได้
ขึ้นลง ใช่ครับเกียร์ก็จะโชว์ตรงนี้เราก็ จะสนุกมากขึ้นในการขับรถพวกนี้แล้วก็เวลาเราแซงเราอาจจะ
อืม
change เกียร์มาเป็นสปอร์ตแล้วก็ปรับเกียร์เองเพื่อให้
อืม ครับผม
รถขึ้นดีขึ้นเพราะว่าออโต้หลายๆคันเจอปัญหาว่าช่วงแซงจะเหยียบไม่ค่อยขึ้นฮะ
อาจจะอืดนิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผ่ม
ใช
แล้วก็ที่สังเกตนี่คือช่องแอร์เนี่ย นี่ได้ feel เลยนะ เหมือนอารมณ์ไอพ่นเครื่องบินเลยนะ
ใช่
นี่คือเขาดีไซน์มันได้ดีนี่ท่านผู้ชมสังเกต ดีไซน์ดี แล้วส่วนตรงกลาง multifunction ต่างๆ คือตรงนี้เป็นกรอบเป็น carbon look
ใช่ครับ
อันนี้คือจะมีเฉพาะตัวท็อป
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
แต่ผมว่ามันสวยนะ มันดูอารมณ์สปอร์ต
เป็นเซ็ตมาให้เลยไม่ได้แต่งนะไม่ได้ปรับอะไรเลยครับก็
เป็นเซ็ตมาให้ ส่วนเรื่องจอ multifunction มีอะไรบ้างครับนัท
จอก็จะมีระบบ เนี่ยครับวิทยุ
ครับ
อะไรพวกนี้ต่างๆนานาเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดกดออกกดตรงนี้ส่วนข้างในก็จะเป็นพวก
ครับ
ติดเกี่ยวกับรถนะครับตั้งค่ารถ iSmart
ครับ smart
ก็จะมีพวกเพลงของ True เพราะในตัวรถเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันมี เรื่องของซิมการ์ดมาให้โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนเพราะว่าทางรถทางศูนย์บริการเขามีบริการ
ครับ อันนี้สงสัยนิดนึงซิมการ์ดนี่คือต่อกับโทรศัพท์ หรือว่า
เป็นซิมของรถเลยเราสามารถโทรใช้รถโทรหากันก็ได้ลอง
ของรถเลยเหรอ
test ได้นะครับ
โทรหากันนี่คือต้องใช้ MG ด้วยกันหรือเปล่าครับรถ
เปล่าโทรหาถ้าเกิดเราลืมมือถือหรือว่าอุบิเหตุจำเป็นจริงๆใช้รถโทรได้เลยอย่างเครื่องพี่
อืม อ๋อ ครับ
โทรได้กดเบอร์โทรโทรได้เลยครับโทรออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะโอ้สะดวกมากๆ
ก็จะสะดวกนิดนึง
กล้องถอยเลยมีปกติ
แล้วก็ มีครับเดี๋ยวลองกดให้ดูกดถอยหลังปุ๊บกล้องก็จะดีกล้องจะปรับตามพวงมาลัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวลอง test ให้ดู นี่เป็นไง อ๋อ ก็คือจะ move ตามพวงมาลัย
ใช่จะค่อนข้างแบบดีเลยแหละครับ
ก็คือ ครับผม
แล้วก็จะมีเตือนทั้งจอเล็กจอใหญ่
โอเค ทีนี้ผมขออนุญาต test ได้หน่อยเนาะ
ครับผม
โอเคอยากรู้ feeling ว่าเป็นยังไงสำหรับ MG รุ่นนี้
ใช่
โอเค
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า MG เป็นรถอังกฤษ
ครับ ครับ
เป็นรถทางยุโรปไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงข้ามกับรถญี่ปุ่นทั่วไป
ทางซ้าย ใช่ แล้วใครไม่รู้ไปเปิดเนี่ย
ใช่
เปิด
น้ำฝนแน่นอน
ทางขวาปัดน้ำฝนมาแน่นอน
ใช่
มาแน่นอน มาแน่นอน
ครับ
โอเคงั้นพี่ขออนุญาตนานๆเนาะ
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับผมพร้อมแล้วไปเลยครับ
เขาจะปรับตามพวงมาลัยเลยทำให้เราถอยได้ง่ายแล้วก็ไม่งงด้วยครับ
อ๋อ นี่คือ move ตามพวงมาลัยเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถปกติเขาจะเป็นเส้นตรงรถทัวร์
เยี่ยมครับ ในเส้นตรงอย่างรถผมเนี่ยเป็นเส้นตรงอย่างเดียว
ใช่
คือต้องกะระยะเอง
อันนี้จะดูง่ายว่าเวลาเราถอยเข้าซองที่มันมีเส้นอะไรเงี้ย
ครับผม
จะสะดวกสบายเวลาเราจอดตามห้าง
อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ด้วย
สามตัวใช่
3 ตัวเล่นกันได้
แต่เสียงข้างนอกจะเข้ามาข้างในค่อนข้างเยอะ เข้าไป แรกๆก็จะมีกันบ้างที่ปัดน้ำฝนสลับกับไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะ
เป็นปกติ
ว่าส่วนตัวผมเนี่ยคือผมขับรถญี่ปุ่นมาตลอด ก็คือจะชินด้านขวา ก็คือจะเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยนะฮะ สำหรับ first impression แรกคือนิ่มมากครับผม
พวงมาลัยจะเบาเบากว่า
ตัวจะเบาเบากว่าเบากว่า
รถญี่ปุ่นเยอะเลย
ใช่เบากว่า ก็คือสำหรับเครื่อง1,500แบกน้ำหนักขนาดนี้คือไม่ได้อืด ไม่ได้อืดจนเกินไป สามารถใช้ขับขี่ในเมืองอ่ะสบายมาก ปกตินัดขับรถเร็วไหมครับ
แต่ ไม่เร็วมากครับแต่เบรกต้องบอกก่อนเลยนะว่าเบรกเขาค่อนข้างลึกต้องเหยียบลึกหน่อยเหยียบจมกว่ารถญี่ปุ่น
ค่อนข้างลึกหน่อย ก็คืออันนี้คือลึกมาตั้งแต่สมัยป้ายแดง
ใช่ ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์ของรถเขาอยู่แล้วคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเหยียบเบรกตื้นแล้วทำไมไม่เบรกต้องเหยียบแบบลึกลึกหน่อยลึกกว่ารถปกติครับ
ไหมหรือเปล่าอ๋อ ครับผม อืม อืมอืม แต่ขออนุญาตนะขออนุญาตหน่อยลอง เร่งนิดนึง โอเคเลยอ่ะไม่ได้อืดเลยนะไม่อืดเลยนะ
ใช่ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
รับได้โอเค
แม้ว่าเครื่องยนต์แค่1,500แต่ได้สมรรถภาพนี้ก็โอเคครับ
โอเคครับ
ส่วนตัวผม
อืม
พอใจ
ขอใจ ทีนี้ผมขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตเล่น cruise control ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
กดไงเอ่ยต้องให้นัดสอนละ
พูดคน เร่งเสียงเพลงก็ตรงนี้อะไรพวกนี้ได้หมดเลยแล้วผมว่า
โอเค ทีนี้ cruise control ก็คือก
ใช่ครับกดได้เลยครับ
ดได้เลยเนาะพี่กดแล้วนะ
จะขึ้นสีเขียว
ทีนี้ผมจะล็อกไว้ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้อง
ต้อง
ตอนนี้วิ่งประมาณ60ใช่ไหมครับกดได้เลยครับเห็นไหมจะขึ้น61โชว์ก่อน
ครับผม โอเคโอเค
แล้วเราก็ปล่อยได้เลยครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องอะไรเลยครับ
อ๋อ โอเคอันนี้ท่านผู้ชมนี่ผมปล่อยคันเร่งแล้วนะก็คืออยากให้มันหยุดทำงานเนี่ยคือ
ก็แตะเบรก
แตะเบรกโอเคนี่ผมแตะเบรกแล้วโอเคก็จะหายไป
นิดนึง แล้วมันจะขึ้นสีส้มเป็นปกติครับ
อ๋ออันนี้คือเหมาะสำหรับวิ่งทางยาวๆต่างจังหวัด
ใช่วิ่งไกล
โอเคฮะก่อนจะจากกันไป ต้องขอบคุณนัดด้วย
ๆครับ
ขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์ให้ test รถคันนี้แล้วก็ข้อมูลสำหรับเกี่ยวกับ MG
ใช่ครับเผื่อคนตัดสินใจซื้อนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามรายการ Car Freedom ไว้ด้วยนะครับ
กดติดตามเอาไว้ด้วยฮะกด subscribe ไว้ด้วยสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วย
ใช่ถ้าเกิดท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับ
ครับผมก่อนแล้วสุดท้าย นัดฝากหน่อยคนใช้รถใช้ถนน
ก็ขออยากให้แบบเวลาขับรถเนาะช่วงนี้ก็คนใช้รถเยอะมีทั้งคนมีประสบการณ์หรือว่ามือใหม่อะไรเนี้ย
อืม อืม
ก่อนใช้รถก็ต้องเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนตั้งสติก่อนใช้รถเนาะแล้วก็อย่าใจร้อน
ครับ อืม
ต้องเหมือนมีน้ำใจกันบ้างเนาะ safe กันจะได้ปลอดภัยทั้งคนทั้งรถเนาะ
อ่า แล้วก็ใครอยากสนใจอยาก จะซื้อ MG หรือว่าสอบถามข้อมูลก่อนซื้อก็ถามนัดได้
ได้ครับก็มี contact ให้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม ประสบการณ์ตรง โอเค
ทักมาส่วนตัวก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็จะมาไล่ตอบคอมเมนต์เนาะ
ครับผมนั้นก็เดี๋ยวพบกันใน EP หน้านะครับรถจะเป็นรถอะไร จะเป็นใครจะน่าสนใจแค่ไหนกดติดตามครับผมติดตามในสำหรับ episode หน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ